ต้นฉบับคลิปจาก ฮีโรอิกศูนย์สามให้เสียงพากย์ไทยโดย คุณอันโด
<laughs> มาแล้วจ้า ซานมาดูนี่สิฉันเพิ่งเจออะไรฉันเพิ่งเจอกระเป๋าวิเศษที่ใส่น้ำไปหาแช่ไว้เต็มไปหมดเราโดดจนลอยไปถึงดาวพรหมทิวกันได้เลยนะเพื่อน <laughs> นั่นน่ะกับดักอย่าดึงมัน
อุ้ยตายแล้วมือลื่น
<laughs> กูบอกว่าอย่าดึงไงแซน
ฟังไว้นะพาไปลัสถ้ามึงอยากเป็นทหารที่ดีมึงต้องหัดพกอาวุธอย่าง เอ เค ได้แล้ว
ไม่มีแต่พวกลูกตัวเท่านั้นแหละที่ใช้ปืนลูกผู้ชายอย่างฉันจะไม่ยอมใช้ปืน <laughs> เป็นไงล่ะเจ้ามนุษย์นี่แหละกรงขังที่ฉันเตรียมไว้ให้เธอถ้าถูกฉันจับแล้วเธอหนีไปไม่ได้หรอกมึงเดินออกมาได้ไงวะกุญแจบ้านมาให้หน่อยแซน <laughs> ผลักหน้ากูไม่ได้เดียวกูบอกกุญแจบ้านไง
อ้าวไม่ได้ขอเครื่องปริ้นเหรอ
กุญแจบ้านต่างหากเรา <laughs> สำหรับสาวๆที่ทำยังไงก็ไม่สูงขึ้นสักทีผมมีไอเดียมาแนะนำนั่นก็คือแค่คุณซื้อรองเท้าคู่นี้คุณก็จะมีความสูงเพิ่มขึ้นทันทีไม่เชื่อผมจะลองให้ดูเป็นไงแค่ใส่รองเท้าก็รู้สึกเหมือนตัวเองสูงขึ้นทั้งที่จริงคิดไปเอง <laughs> สารไหนมีเวลาต้องสามวันในการซักเสื้อผ้าทำไมนายถึงไม่ซัก
ก็เพราะว่าฉันไม่มีกระดูกสันหลังที่จะทำยังไงแล้วได้โปรดเถอะพาไปลัสพากูไปหาได้โปรดพาไปลัสพาฉันไปหาหมอทีฉันไม่มีกระดูกสันหลังแล้วมันจบแล้วอนาคินข้าอยู่สูงกว่าเจ้า
ท่านประเมินพลังใบของข้าต่ำไป
อย่าหมายลองอนาคิน
กูไม่เชื่อเพราะกูดื้อยาเอาเอาช่วยด้วยกูว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> ไงเจ้ามนุษย์อยากได้อ้อมกอดไหม <laughs> แล้วยังอยากได้อ้อมกอดอยู่ไหม <laughs> ไหนดูสินี่มันหนังสืออะไรเนี่ยอ่าขั้นตอนการเป็นเพื่อนกับมนุษย์ขั้นตอนที่หนึ่งอ่าเจอแล้วจงเดินเข้าหาอีกฝั่งอย่างสุภาพและอ่อนโยนอ๋อได้สิแค่นี้เอง <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อโอเคขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จแล้วอ่าไหนดูสิขั้นตอนที่สองให้พูดสวัสดีทักทายอย่างเป็นมิตรอ๋อได้สิแค่นี้เองเจ้าสวัสดีเจ้ามนุษย์ฉันคือเจ้าพระเบลัตผู้ยิ่งใหญ่ไปดูดมากับฉันไหมอ่าไหนดูสิขั้นตอนที่สามจงพูดเรื่องตลกที่ทำให้อีกฝ่ายหัวเราะอ๋อง่ายๆของแค่นี้เองโถเอ้ยจริงๆแล้วนะฉันเป็น impostor น่ะ <laughs> นี่มันอินเทอร์เน็ตโลกแห่งความเสรีแล้วก็วิไลนี่ค่ะมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งในประเทศกาลาแลนด์ไหวคนที่มีจิ้งจกเก้าหำด้วยเออฉันอยากรู้จังเลยมันจะเป็นยังไงนั่นไหน search หาสิ
ฮัลโหลก๊อกก๊อกพาไปลาสนายออกมากินข้าวได้แล้วนะนายอยู่ในนั้นนานเกินไปแล้ว
แฟนฉันบอกแล้วว่าความคิดฉันมันถูก
แล้วนายคิดอะไรเหรอ
ฉันบอกแล้วว่าเจ้าเหม่งมันพูดได้ฉันบอกแล้วว่าเจ้าเหม่งมันพูดได้
พาไปลาสนายนอนน้อยแล้วเพ้อว่ะทำตัวเหมือนเจ้าของช่องไปได้
ไม่ตายด้วยเหมือนฉันจะหลอนมากไปแล้วสงสัยต้องพักผ่อน <laughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่รายการพาไปรัดคุกกิ้งวันนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้กันเริ่มต้นด้วยการจุดไฟอ้าวบ้าเอ้ยไฟไหม้ได้ไงวะโถ เฮ้ยแซมนายรู้หรือเปล่าเครื่องดนตรีที่กระดูกชอบที่สุดคืออะไรเอ่ย
อ่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สำหรับฉันมันต้องเป็นทำเป็ดแน่นอนอยู่แล้ว
ไม่แซนมันเป็นกองต่างหากเรา
ไม่ทรัมเป็ตตั้งหากเล่า
แซนเราเป็นกระดูกเราไม่มีปอดเราเป่าทำเป็ดไม่ได้
โถ่ไว้ประตูแม่งเสือกล็อกอยู่สงสัยต้องใช้วิธีสุดท้ายแล้วพาไปลัสเอา credit card มา
นี่จ้ะ
เยี่ยมไปเลยแซนลงมือได้
เอา credit card กูไปจ่ายค่าประตูสินะเฮ้ยแซนบ้านอีกหลังหนึ่งมันแอบดูดเน็ตของเราไปอีกแล้วเสียงอะไรวะอ๋อมึงเล่นระเบิดบ้านอีกหลังทิ้งเลยเหรอ thank you สั้นสั้นสั้นโย <laughs> ในที่สุดนายก็ตื่นไอ้กระดูกแสนขี้เกียจเพื่อนยากรีบตื่นขึ้นมาแล้วเพื่อนเราจะไปเที่ยวกันฮะเส้นเวลาถูก reset ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไอ้อ้วนเมียอายุเป็นสายตำรวจ <laughs> เรื่องจริงอะเนี่ยชิบหายแล้วแต่เป็นว่าเอาเรื่องพวกนั้นช่างไว้ก่อนเถอะหน้าวันนี้เราจะไปจับเจ้ามนุษย์นั่นกันฉันได้เตรียมสุดยอดกับดักไว้แล้วรับรองวันนี้ต้องจับมันได้อย่างแน่นอน <laughs> เอาล่ะไปกันเถอะพี่ชายลุย เฮ้ยแฟนฉันเจอเมนูใหม่แล้ว
เมนูอาหารห่วยๆน่ะเหรอ
ไปตายซะ